ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับราคาเบาๆครับ หลักสิบหลักร้อยครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 17 นะครับของเดือนตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ไปรษณีย์เปิดทำการสามารถจัดส่งได้ครับ ค่าจัดส่งก็มาเหมา 50 บาทครับ ส่งไปรษณีย์ EMX นะครับ สำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ 50 บาทนะครับมาเหมาครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางสวิกให้นะครับ ค่าจัดส่งเหมา70 บาทครับสำหรับปลายทางครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆครับ ไม้สวยๆครับนี่ ไม้ไซส์กระถาง4นะครับนี่เป็นไม้ด่างนะครับสวยนะครับนี่ อันนี้กระถางละ 50 บาทนะครับนี่ เริ่มจากกระถางแรกเลยครับนี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ ลูกไม้ด่างนะครับนี่เป็นไม้ชิ้นผ่าผมนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับ หน้าไม้กำลังเปิดมาสวยนะครับ 50 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆครับราคาเบาๆครับ 50 บาทครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ครับลูกไม้ด่างนะครับนี่สวยนะครับนี่ราคากระถางละ 50 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นเรนูนครนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ ราคากระถางละ 50 บาทครับนี่ชุดนี้ 50 บาทครับ มี 2 กระถางนะครับนี่เรนูนครนะครับนี่ ไม้จะด่างเยอะหน่อยนะครับต้องขอคนเลี้ยงเป็นด้วยนะครับนี่50 บาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ ชุดนี้ราคาเบาๆครับ50 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้ก็ราคาเบาลงนะครับนี่ อันนี้ราคา 40 บาทครับ อันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่เป็นไม้เก่าเรานะครับ ไม้แลเก่านะครับสวยนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับราคากระถางละ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับกระถางที่1ครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่นพเก้านะครับนี่ใครที่ชื่นชอบไม้ด่างออกสีมิ้นๆนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ 40 บาท ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะครับนี่ น้ำเมืองนนท์ครับด่างครับนี่หน้าเดิมเขานะครับ หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับ 40 บาทเองครับหน้าไม้ที่สวยครับน้ำเมืองนนท์กระถางที่1ครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับราคาเบาๆครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 40 บาทกระถางที่2นะครับอันนี้ใบใหญ่หน่อยนะครับ 40 บาทครับกระถางที่3นะครับน้ำเมืองนนท์นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาไม่แพงครับ 40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 40 บาทกระถางที่4นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่น้ำเมืองนนท์ครับเป็นหน้าเดิมนะครับหน้าจดทะเบียนครับ 40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นสิริมงคลดีนะครับนี่หน้าไม้ก็ประมาณนี้ครับราคาเบาๆครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีกมัจจุราชนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึง ปีกมัจจุราชนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกครับนี่ ป้ายนะครับสวยนะครับราคากระถางละ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับนี่ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นชมพูพานนะครับนี่ป้ายชมพูชมพูนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาเบาๆครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับชมพูพานนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับอันนี้เป็น ซับลุงโลดนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับพอเลี้ยงได้นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึงเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นด่างเกยชัยนะครับนี่เป็นไม้กัดสีสวยนะครับนี่ถ้าไล่แดดก็จะสวยมากนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับกระถางที่2ครับนี่กระถางที่สวยหน้าไม้เปิดมาสวยครับนี่40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ40 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นซับพูนผลนะครับนี่เป็นไม้แลเก่าเขานะครับนี่สวยนะครับนี่เปิดหน้ามาสวยเหมือนกันครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับนี่ โอเคนะครับ มาต่อทางนี้ครับ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นเมืองนครชุมนะครับนี่กระถางละ40 บาทเหมือนกันครับกระถางที่1นะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับนี่ไซส์กระถาง4ล้นๆครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ กระถางที่1ครับกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ40 บาทครับ มีทั้งหมด4กระถางนะครับกระถางที่3นะครับนี่ราคาเบาๆครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับนี่40 บาทกระถางที่4นะครับมีทั้งหมด4กระถางนะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตนี่ <coughs> ราคากระถางละ40 บาทครับนี่4กระถางครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับ หน้าไม้สวยๆนะครับนี่เอาไปอัพกระถางเอานะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่พรพุทธะนะครับเนี่ยมีจำนวนอยู่นะครับนี่ไม้สีเหลืองนะครับนี่สวยนะครับนี่ ไม้ใหญ่แล้วนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่อันนี้น่าจะมี2ต้นนะครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับราคาเบาๆครับ40 บาทครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับพรพุทธะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนึงนะครับนี่ต้องไปอัพกระถางเอานะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ พรพุทธะนะครับราคากระถางละ40 บาทครับ นี่ครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับนี่พรพุทธะนะครับเป็นไม้กัดสีสีสวยครับ ราคาเบาๆครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นดารานะครับนี่เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึง ดารานพรัตน์นะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ นี่มี4กระถางนะครับนี่ราคาไม่แพงครับนี่ไม้ป้ายสวยนะครับดาราเป็นไม้ป้ายสวยนะครับนี่40 บาทครับกระถางที่1นะครับ 40 บาทกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทกระถางที่3นะครับนี่ อันนี้จะสีเขียวนะครับนี่สวยนะครับป้ายเขียวนะครับ40 บาทกระถางที่4นะครับมีทั้งหมด4กระถางนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บส่งให้ดูชัดๆนี่40 บาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับนี่ป้ายนะครับนี่สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับนี่40 บาทกระถางที่2นะครับมีทั้งหมด2กระถางนะครับคลิปนี้ครับราคาเบาๆครับ40 บาทเองครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ขยับขึ้นมานิดนึงไม้จะมีชื่อมีราคาขึ้นนิดนึงแต่ก็หลักสิบอยู่นะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับไม้ล้นกระถาง4แล้วนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ขอ60 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ60 บาทครับกระถางที่1ครับ60 บาทกระถางที่2นะครับนี่เป็นปีศาจแดงนะครับนี่หน้าไม้สวยครับเป็นหน้าเดิมครับนะครับ มี2กระถางนะครับนี่ราคากระถางละ60 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นผีตาโขนนะครับเป็นบอนกาบนะครับเนี่ยบอนกาบป้ายนะครับสวยนะครับนี่ ราคากระถางละ60 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่สวยๆครับราคากระถางละ60 บาทครับมี2กระถางนะครับคลิปนี้ครับ2กระถางกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ราคากระถางละ60 บาทนะครับนี่พ่อค้าก็พูดนานๆลิ้นจะรัวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ราคากระถางละ60 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเกสรภูมิลินนะครับนี่ อันนี้อัพอยู่ในกระถาง5นะครับนี่อันนี้ขอราคา70 บาทครับมีไซส์ใหญ่นะครับนี่ไซส์ใหญ่ก็มีครับเดี๋ยวรอชมนะครับนี่ท้ายๆคลิปนะครับ อันนี้ราคากระถางละ70 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับอ้าวมาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นรัศมีจันทร์นะครับนี่ มีทั้งหมด3กระถางนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคาเบาๆนะครับนี่ราคากระถางละ80 บาทครับนี่รัศมีจันทร์นะครับนี่เป็นไม้แลที่แบบว่าก็เดี๋ยวนี้ราคาเบานะครับจับต้องได้นะครับเป็นไม้แลที่ปีอาจจะปีจำไม่ได้นะครับปีไหนนะครับนี่ ก็ ราคาไม่แพงครับนี่ไซส์กระถาง5อัพกระถาง5ครับรัศมีจันทร์นะครับนี่กระถางละ80 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ80 บาทครับกระถางที่1ครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยเปิดมาสวยครับราคากระถางละ80 บาทครับ มีทั้งหมด3กระถางนะครับ อันนี้กระถางที่3นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่รัศมีจันทร์นะครับ3กระถางกระถางละ80 บาทครับกระถางที่3เมื่อกี้นะครับ ราคากระถางละ80 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับอันนี้เป็นทองสินนะครับนี่เป็นไม้ที่แบบว่าสวยนะครับนี่จุดสีแดงๆครับปลายเหลืองครับ อันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับนี่ใบมีตำหนินิดนึงขอราคา80 บาทครับนี่ทองสินนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นทองทารานะครับอันนี้เป็นไม้สวยนะครับนี่ไม้สูงใหญ่นะครับนี่2ใบกับ1หลอดนะครับ นี่ครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับทองทารานะครับนี่ สวยนะครับนี่กระถาง5นะอัพกระถาง5อยู่นะครับนี่อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับหน้าไม้สวยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงครับเป็นปีศาจแดงลูกตาลนะครับแหมแต่ไม่ป้ายนะครับนี่ต้องเอาไปลุ้นเอานะครับนี่อันนี้ขอราคา90 บาทครับปีศาจแดงครับเป็นลูกตาลนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับไซส์กระถาง 5.5 นะครับนี่ ปีศาจแดงลูกตาลนะครับขอราคา90 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นทิวาราตรีนะครับนี่เป็นไม้สวยนะครับอันนี้ก็ขอราคา90 บาทครับไซส์กระถาง6นะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ นี่ครับราคาไม่แพงครับหน้าไม้สวยๆครับเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับช้านิดนึงนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ด่างครับใบกลมๆมนๆนะครับนี่สวยๆครับขอราคา80 บาทครับ ลูกไม้นะครับนี่ มี2กระถางนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับกำลังเปิดมาสวยครับนี่เป็นลูกไม้นะครับ ขอราคากระถางละ80 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเงาจันทร์นะครับนี่ไม้เลี้ยงไว้นานนะครับนี่สวยนะครับป้ายมีเยอะครับ เงาจันทร์ก็เป็นไม้ประมาณนี้ครับสีดำๆเงาๆนะครับนี่มีติดป้ายนะครับขอราคา80 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนาคาลุยไฟครับเป็นไม้กัดสีนะครับ นี่สีสวยแจ่มมากครับนี่สวยมากครับขอราคา80 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ80 บาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยนะครับมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพุทธคุณนะครับนี่ พุทธคุณนะครับนี่เป็นไม้แล ปีน่าจะเป็นปี ท้ายๆหน่อยผมก็จำไม่ได้นะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ พุทธคุณนะครับไม้ไซส์กระถาง6นะครับนี่มีใบอยู่แค่3ใบนะครับใบเสียก็เอาทิ้งออกครับ เก็บที่ใบที่แข็งแรงไว้ให้ เพื่อนๆนะครับนี่สวยๆนะครับพุทธคุณนะครับขอราคา90 บาทครับ หน้าไม้สวยนะครับไส้แดงนะครับนี่90 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเกสรภูมิลินนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ครับอันนี้อัพอยู่ในกระถาง6นะครับไม้จะมีหัวครับแต่ไม่ค่อยใหญ่มากครับต้องเอาไปเลี้ยงต่อนะครับเกสรภูมิลินครับราคา150 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับอยู่ในฟอร์มกอนะครับนี่ ไม้ด่างครับเป็นไม้ใบหนาเหมือนกันนะครับนี่ ไม้ที่ว่าไม้ด่างจะเสียง่ายแต่อันนี้จะใบหนาจะเสียยากนะครับนี่ใครชอบไม้ด่างๆนี่ครับนี่ไม่ผิดหวังครับเพชรเมืองนนท์ครับนี่อยู่ใน กระถาง6นะครับหลายต้นนะครับอันนี้ขอราคาเบาๆครับ90 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆ90 บาทครับนี่กระถางที่1ครับเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้จะย่อมลงหน่อยนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทครับนี่เพชรเมืองนนท์ครับเป็นไม้ด่างครับนี่ไม้สวยนะครับ2กระถางครับ90 บาทกับ80 บาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่เป็นไม้มณีจันทร์นะครับนี่ ไม้กัดสีนะครับแหมแต่ของผมจะด่างมานะครับนี่สวยครับ ไม้ถ้าเปิดด่างมาก็จะด่างนะครับนี่สวยๆนะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทครับมณีจันทร์นะครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ชมพูชมพูนะครับนี่ล้นกระถาง 5 แล้วนะครับนี่ ขอราคา 80 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 80 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นกระบี่ในร้อยนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกครับ ด่างสวยนะครับนี่ด่างขาวเหลืองนะครับสวยนะครับขอราคา 80 บาทครับไม้เลี้ยงไม่นานครับ 80 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับนี่ หมื่นล้านกับพันล้าน คนละอย่างนะครับนี่หมื่นล้านก็จะป้ายขาวเหลืองนะครับสวยนะครับนี่ราคา 80 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ใบหอกครับเท้าทองอินนะครับนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับนี่ น่าจะมีหัวมั่งแล้วนะครับ สวยนะครับนี่ขอราคา 90 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆครับเท้าทองอินนะครับนี่หน้าไม้สวยมากครับ ราคาไม่แพงครับหน้าไม้ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นสีกาญจนานะครับเจน2นะครับนี่สวยๆนะครับขอราคา 80 บาทครับนี่4ใบครับนี่ สีกาญจนานะครับนี่ไซส์กระถาง5นะครับนี่ราคาเบาๆครับ 80 บาทครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับเป็นไม้ไซส์กระถาง5ครับ เป็นไม้สวยนะครับนี่สีชมพูชมพูนะครับนี่ใครสายหวานครับไม่ผิดหวังครับขอราคา 70 บาทครับไซส์กระถาง5ครับเป็นไม้ใหญ่ครับ มีทั้งหมด 2 กระถางนะครับราคากระถางละ 70 บาทครับนี่กระถางที่2นะครับโชคล่ำซำนะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับใครที่สายไม้ลูกไม้นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆกระถาง6นะครับนี่ โอ้ใหญ่มากครับนี่ส่งได้นะครับนี่ นี่ครับไม้ชมพูชมพูนะครับนี่เอาไปเลี้ยงนอกตู้นะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับขอ 90 บาทเองครับนี่เป็นลูกไม้นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ มี2กระถางนะครับนี่ใครสนใจจะเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับขอราคากระถางละ 90 บาทเองครับส่งทั้งกระถางนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ2กระถางครับกระถางใหญ่ๆเลยครับนี่ใครสาย ลูกไม้นะครับนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ราคากระถางละ 90 บาทครับนี่สวยๆก็เกิดรับ2กระถางก็เอาไป 160 ก็ได้ครับนี่ ราคาเบาๆถ้ากระถางเดียวขอ8ขอ 90 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆครับวันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับ เบอร์ก็084ครับ978 6818ครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับมาทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ